And it's not a starry sky, my baby.
ครับ ครับวันนี้ครับ เรา รอรอขึ้นรถเนาะรอ รถรถ รถสีม่วงนะอันนี้ฮะไม่พูดเลยนะรถแดงอะ <laughs> นี่ก็มาถึงแล้วนะครับรถที่เราจะต้องขึ้นไป ดอยอินทนนท์นะครับ เป็นรถรถขาวนะครับไม่ใช่รถแดงนะครับนี่ เทปอ่ะ เทปเนาะ ดอยอินทนนท์นะครับ
เตรียมพร้อมตื่นเต้นมากไปเร็ว ซื้อของเสร็จแล้วนะคะเอาของมาดู ว้าวเยอะมาก
เสบียงค่ะ
เสบียงเราจะกำลังจะขึ้นดอยแล้วเราจะไปขึ้นรถแล้ว ไปกันเลยค่ะทุกคน บ๊ายบาย เจอกัน นี่ เรามาซื้อ
เรามาซื้อบัตร
เตรียมขึ้นดอย ขึ้นดอยแล้วเราอยู่ตรงตีนดอยด้วยใช่ นี่ค่ะ
ตอนนี้นะครับอากาศหนาวแบบหนาวมากเลยครับน่าจะต่ำกว่ายี่สิบองศานะครับตอนนี้นะฮะ น่าจะสักสิบ สิบห้าองศาได้ หนึ่งจุดสามกิโลจากระดับน้ำทะเล
ใช่สูงมากแล้วทีนี้ก็คือทางแคบมากทุกคนถ้ารถสวนก็คือเรา ต้องลงดอย <laughs> ลงไปข้างล่างนะทุกคนจะแชร์ให้ดูวิวยังไงอะ ทุกคนทางขึ้นนะโค้งหักศอกเออว่าสุดยอดมากเลยค่ะ
A few moments later.
ว้าวนี่นะครับ อู้ สวยมาก
ดอยอินทนนท์แล้วนะคะ
ครับดอยอินทนนท์แล้วครับตอนนี้อากาศเป็นไงบ้าง สถานีรายงาน ดอยอินทนนท์นะครับ โอ้วันนี้บอกสิบสามองศา มาซื้ออะไรอุ่นๆกินสักหน่อยนะครับเพราะว่าข้างบนนี้นะครับอากาศหนาว
จุดสูงสุดของแดนเหนือนะคะแดนไทย
มากินนะครับ กินอะไรบ้างนะเพราะว่าตอนนี้เขาต้องขอของอุ่นๆเข้าร่างกายหน่อยนะครับ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ดอยอินทนนท์สูงสุดแดนสยาม
เย้ ถึงแล้วหนาว
หนาวหนาวเว้ย
หนาวหนาวมาก จะตายแล้ว
A few moments later.
พี่พี่ใจดีนะครับให้ให้ให้เรายืมเสื้อกันหนาวนะครับเนี่ยขอบคุณพี่มากครับ
สิบสี่องศาครับตอนนี้ สิบสี่องศา สิบสี่องศาตอนตอนบ่ายสองด้วยนะครับ
โอเคค่ะ หลังที่เราไปเปลี่ยนออฟฟิศมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ดอยอินทนนท์ที่เดิมเรากำลังเดินเดินขึ้นมาที่ไหนสักที่หนึ่ง
โอ้สามพันเลยเหรอ
แต่ว่าจริงๆอ่ะภาพจริงคือมันสวยกว่าในกล้องมากเลยนะ คือในกล้องถ่ายได้แบบเออแต่จริงๆอ่ะอันจริงๆสวยมาก
นี่ไงเข้าออก
นี่ไงตอนนี้เราเจอทางเข้ากับทางออกของอ่างกานะคะเราจะไปทางเข้ากันก่อนเพราะว่าเราจะเดินอ้อมเอ้ยไม่เราจะเดินวกวน เส้นตรง
โอ้ ต้นไม้หัก
What แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ มันเป็นรูไปแล้วนะคะตอนนี้ แต่ว่าเพื่อนๆเราอยู่ด้านหลังนู่นเลย โอเคทุกคนเราเดินกันต่อ อุ้ยอุ้ยตรงนี้สวยมากดูดู
ข้อต่อฤาษี จะเป็นตระกูลมอส อุ้ยนี่นี่นี่
นกเดินดงอกเขานกนกดังออกเขาหากมองดูพื้นล่างใต้ทางเดินไม้จะสังเกตเห็นเตียงสองแล้วก็ทางเดินซึ่งชอบของ ความรู้สึกตอนนี้เต็มสิบให้ร้อยเลยชอบมาก อยากสุด ให้พูดอีกที มันจะเจอไหมอ่ะ อย่างหนูน้ำดอยอ่างกาและเพียงพรท้องเหลือง ว้าวความรู้ใหม่
อุ้ยแต่ตรงนี้
ไปกันต่อ
หมอกหนา
ใช่อุ้ยตรงนี้หมอกหนามาก ทุกคนในกล้องกันเห็นไหม เห็น อู้
หนาวมากทุกคนมือแดงอะมือพองเลยไม่ใช่แค่แดง
ออกซิเจนมันน้อยเป็นไงบ้างครับ
พอค่ะ
รู้สึกไงบ้างครับเดินเดินตะกี้
ใช่ไหม
แล้วก็ขึ้นรถแล้วก็เตรียมตัว ไป ห้างเมย่านะครับ
A few moments later.
ค่ะตอนนี้กำลังจะขึ้นไปในรถนะคะเออเออเป็นรถประจำทางอุ้ย โอ้ยนี่มากับเพื่อนๆทุกคนนั่งกำลังนั่ง อันนี้เก้าตัวนะคะตัวเอง อุ้ย แม่มันจะโกรธไหมคะเนี่ยค่ะไม่รู้แม่มันอะ อันนี้เอากลับไปเลี้ยงบ้านค่ะแล้วขึ้นลงขึ้นลง อยากได้ไปเลี้ยงกันไหมเอ่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่พระมหาธาตุนภเมธีดลนะครับ
จะขึ้นซ้ำชื่อไว้ข้างล่าง
เดี๋ยวเราขึ้นให้ครับแล้วก็ใกล้ๆกันก็พระมหาธาตุนพนพนพคุณใช่ไหมนพพลภูมิสิริใช่ถามว่ามาทำอะไรก็มาไหว้พระธาตุครับ
อ่านไม่ออก
ครับ
โอเคทุกคนเรากำลังจะไหว้พระนะ เราจะมาอธิษฐานขอพรกันนี่ก็ใส่เสื้อกันฝนอยู่ได้เนาะ
เดินขึ้นบันไดนะฮะ
ดูเรากับดูดูต่างชาติค่ะ เขาวิ่งขึ้นนะคะเราเดินนะคะเราฟิตมากอะ
ถูก ถูก เย้
เราไม่เคยที่นี่
เดี๋ยวจะไปที่พักกันแล้วนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปพักเหนื่อยกันที่พักสักครู่แล้วเดี๋ยวจะทำกับข้าวกันส่วนกับข้าวเราเป็นอะไรกันเดี๋ยวทุกคนรอติดตามชม
ที่พิเศษของเราถามว่าทำมาทำอะไรครับ ดูหมา ไม่เดินมาหาด้วย
A few moments later.
ถึงที่พัก กระโจมนะครับ นี่ ข้างในแบบ กิ๊บๆเลยนะครับ นี่
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ มีมาม่าให้อ่ะ
นี่
มื้อเย็น กลางคืนนะครับ เดี๋ยวมาม่านะครับ แล้วก็ลำไยนะครับ
ตอนนี้ครับเวลา สามทุ่ม หลังจากที่กินมาม่าไปนะครับ ก็พูดตรงๆว่า ไม่อิ่มไม่อิ่ม แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกินข้าวตอนเช้าเอา
Twelve o'clock midnight.
หรือว่าเราจะเป็นคนที่ไม่ตื่นกันนะ ต้องตื่น ต้องนาฬิกาปลุกแน่นอน
นี่ก็เวลาเจ็ดโมงห้าสิบนะครับ เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ก็นอนสบายมากครับ เพราะว่าอากาศเย็น เดี๋ยวเราจะ ไปดูกันนะครับว่าบรรยากาศตอนเช้าที่นี่นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับตอนนี้ก็ เต็นท์เพื่อนผมก็น่าจะยังไม่ตื่นนะครับไปดูเต็นท์เพื่อนต่อไปกันนะครับ ดูดูท่าแล้วก็น่าจะยังไม่ตื่นเหมือนกันนะครับ
หรือว่าเราจะเป็นคนที่ไม่ตื่นกันนะ
น่าจะมีเต็นท์ผมเต็นท์เดียวนะครับ ที่มากรุ๊ปเอ้ยไม่ใช่กระโจมเดียวนะครับที่ตื่น
นี่ครับก็เป็นตลาดม้งดอยอินทนนท์นะครับ ก็จะเป็นพวกผลไม้อบแห้งนะครับ
One hour later.
เดี๋ยวเราจะออกจาก ที่พักแล้วนะคะ แล้วก็จะไปน้ำตก แต่ว่าเราจะไปพักกินข้าวกันก่อน แล้วเราก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เย้ สถานที่ที่เราจะไปต่อไปก็คือที่ไหนคะเพื่อน น้ำตกวชิรธาร เย้ ไปกันเลย
เราอยู่น้ำตกวชิรธาร นี่ตื่นเต้นไหมมันสวยมากเลยนะ เออสวยมาก ดูดูกำลังเดินขึ้นไป คือหน้าเปียกหมดแล้วจริงคือหน้าเปียกหมดแล้ว อันนี้เราก็จะทำอะไรคะคุณแม่
เอ่อเรากำลังจะลงไปตรงลำธารครับผม ตอนนี้เราขึ้นมาตรงจุด เอ่อดูน้ำตกด้านบนนะเรากำลังจะลงไปด้านล่าง
ทางสุดยอดมาก แต่ว่า ถ้าเหยียบพลาดก็ลง อ่า เอาล่ะ ลงไปไงเนาะ
อันนี้ก็เป็น อ่าที่ท่องเที่ยวสุดท้ายที่เราจะมาในทริปสองวันหนึ่งคืนแล้วนะคะ ก็จบกันไปแล้ว ถ้าทุกคนชอบก็ กดไลค์
ไลค์
กดกระดิ่งด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วย วอนอาจารย์เห็นใจบางสถานที่เราไปมันมันอาจจะปิดนะคะ แต่ว่าเราก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วก็สนุกมากๆเลยของวันหนึ่งคืนนี้ใช่ไหมทุกคน จริง adventure ด้วย บุกป่าฝ่าดงสุดๆ หนาวด้วยนะโอเค บ๊ายบาย
วันนี้เป็นไงบ้างครับ